ครับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรครับที่รับชมรับฟัง หมอชาวบ้านครับเมื่อนี้หมอชาวบ้านครับได้มา ทำการผสมควายให้พี่ให้น้องเฮาเมื่อนี้ครับหมอชาวบ้านมาไกลจักหน่อยครับพี่ครับมาทางอำเภอบ้านแฮดครับ มาหาคุณพ่อสีควายงามเฮานี่ครับ แต่ว่าคุณพ่อสีควายงามนี่กันว่าพ่อสีควายงามนี่บ้าหน่อยคนครับที่บ่รู้จัก เมื่อนี้มาทำการผสมควายให้คุณพ่อเฮา อยู่ทางไหนเนาะบัดนี้เนาะเจ้าของควายนี่เนาะ ครับอันนี้บรรยากาศไอ้ ทุ่งไร่ทุ่งนาของคุณพ่อเขานะครับเด้ออันนี้นำทุ่งไร่ทุ่งนา ครับหมอชาวบ้านมา ได้ยินคุณพ่อว่าควายขึ้นมาผสมควายให้เด้อว่าซั่นว่ากับหมอชาวบ้านที่มาทำการผสมควายให้คุณพ่อเฮาครับมื้อนี้ กำลังเลาะหาเจ้าของควายอยู่ครับเจ้าว่าอยู่แก่ใด ครับ นี่ครับบรรยากาศนำทุ่งไร่ทุ่งนาครับหมอชาวบ้านก็ต้องจังซี่แหละครับพี่น้องเกษตรกรเฮาอยู่ไสเฮากัด ไปฮอดหันล่ะครับ วันนี้คุณพ่อว่าเลี้ยงควายถาตั้งแต่เช้าบนว่าซั่นว่า ครับอันนี้คือบรรยากาศนำทุ่งไร่ทุ่งนาครับ อันนี้คืองัวของคุณพ่อเฮากับพุ่นเมื่อนี้หมอชาวบ้านที่มาทำการผสมควายให้เราอยู่ฟังทั้งพุ่นครับ แต่ว่าหาเจ้าของควายยังบ่ทันพออยู่ครับ จังไหนนอบัดนี้นอ ครับหมอชาวบ้านครับพุ่นเพิ่งเห็นเจ้าของควายครับพุ่นกำลังย่างอยู่พุ่นครับนี่คือพ่อใหญ่สี พ่อใหญ่สีควายงามต้องจังซี่ครับมื้อนี้พ่อใหญ่สีควายงามทั้งบ้านเฮียด <laughs> อะพ่อที่ไหนมาผสมตัวใด ที่ไหนทับตัวใดที่มาผสมตัวใด
ผู้ละตัว
แต่ให้พี่ให้น้องเบิ่งดูอันพ่อใหญ่สีควายงามเป็นผู้จังไดนี่แหละครับนี่พ่อใหญ่สีควายงาม <laughs> นี่ครับนี่
แม่มูนี่ทับแล้วบอกกันนะแม่มูนี่ทับแล้ว
นั่น ไอ้นางนี่ มาใส่ให้คุณพ่อเฮาเลยตัวนี้ใส่ตัวไหนพ่อตัวนี้
ไล่บักเบิ่มพระลาน
อันนี้ครับแม่ยักษ์ใหญ่นี่ครับอันนั่งนี่ให้ลูกงามมากเลยครับเด้อเดี๋ยวค่อยติดตามผลงานเลยครับอันนี้ใส่เบิ่มพันล้านครับ
เดี๋ยวบอกจับเข้ามันยกที่ไหนเบิ้ง
ลองมองดูพ่ออันนี้ นั่งนี่ครับหมอชาวบ้านมาทำการผสมไปเลยเด้อครับเด้อ
ยศ
มาให้ ควายแล้วนี่ใครว่าคักได้ครับอันนี้คือพอสีควายงามครับขันมาทั้ง ไอ้บ้านไอ้โคกสำราญนี่บ้าขันผู้ใดบ่ฮู้จักคุณพ่อสีควายงามนี่บ่แม่นครับขันบ่ในวงการควายงามนี่ต้องแม่นเล่าครับ อันนี้หมอชาวบ้านใส่ไว้เลยเด้อครับเด้อ ใส่เบิ่มพันล้านแล้วนั่น คุณพ่อว่ามื้อนี้สิให้มาใส่นางนี่ครับมื้อนี้นะพ่อเนาะ
นี่มาพี่มาพี่มา
มาลูกมา
นั่นมา
นี่ครับมื้อนี้สิมาใส่เงือกเทอเลอร์มานี่แหละครับมื้อนี้สิมาผสมนางนี่แหละครับ ตัวนี้คุณพ่อว่าอยากได้ บิ๊กอุทัยครับบิ๊กอุทัยหมอชาวบ้านก็เตรียมน้ำเชื้อมา ให้คุณพ่อแล้วครับเนี่ย ครับ นะครับนี่
มาเร็วมา
ตัวนี้นะครับเด้อ
มวยมา
โอ้เบิ่งว่าควายคุณพ่อครับบรรยากาศน้ำตรงไห้ตรงหน้า <laughs> ควายแล้วนี่หูจักความเลยครับเอิ้นปุ๊บนี่แล่นมาเลยได้ครับเนี่ย
มาแม่
โอ้ยคุณพ่อสีควายงามเขานี่ให้ว่าแม่นนี่แหละครับนี่มันยังแม่นของแท้ครับนี่เบิ่งควายแล้วครับ ใส่หลอดเบิดได้ครับปีนี้ครับ
โอ้
หมอชาวบ้านมาทำการผสมให้คุณพ่อเฮานี่หลายตัวแล้วครับ มื้อนี้ที่มาทำการผสมนั่งนี่แหละครับ
ไปขึ้นไป มันหวงลูกมัน
<laughs> เพิ่นหวงลูกว่าสันว่าคุณพ่อว่า นี่แหละครับนี่แหละครับโอ้ยบรรยากาศของคุณพ่อเฮานี่ถือว่าดีนะครับเด้อ
มึงก็มาเว่าไงมึงก็มาอย่างนั้นน่ะ
<laughs> เอา
ตัวนี้
มาดีเด้อพ่อ
ใช้บักการเจ้าสั้น
ตัวนี้ท้องเจ้าสั้นนะครับเด้อหมอชาวบ้านมาทำการผสมไปแล้วครับ
ตัวนั้นทับประกันนั่น
นี่ตัวนี้ท้องเจ้าสั้นครับ
ทับประกัน ตัวนั้นทับกันบักเบิ้มกัน
อันนั้นกระเบิ่มพันล้านนะครับเด้อยางมันติดท้องเบิดแหละครับของคุณพ่อเฮาเนี่ย
นั่นลูกน้อยนั่นตัวน้อยเนี่ยมันลูกที่ท้องมัน
นี่ครับ ครับโอ้ยหมายว่าคักพ่อดีไหม
ไปไปยัง
เอา
ไปไปพ่อไป
ควายพ่อคือบอกง่ายแต่บอกย่างไปก็ย่างไปเลยบัดนี้แม่
ลูกตัวนี้ลูกมัน
ว่าแน่นอนจ้ะพ่อ
ตัวนั้นมันมีลูกบ่ว่ามันติดมัน
พอแล้วได้มีจักตัวทั้งหมด
หกตัวนั่นแหละตั้งแม่มันโอ้ยทั้งพันยา
แล้วได้หมดเกลี้ยงเลยครับ
ทั้งหมดที่หกตัว
16 ตัวปีนี้ขายไปแล้วจักตัว
ขายแล้วสอง
บ่
ว่าบ่ขายแล้วก็มาหยาดเอา
บ่ขายญาติไปแล้วสองครับให้มาขายไปแล้วสองครับ16 ตัวข้าเจ้ามาญาติเอาบักเถิกขายบักเถิกที่บ่
ฮะ
ขายตัวเถิกที่บ่งั้น ขายตัวผู้ครับคุณพ่อว่าขายตัวผู้ไปแล้วสอง
เพราะว่าเดี๋ยวไปแนวนะ
ให้ว่ามีคนมาญาติเอาให้ว่าควายเล่านี่มีตัวงามเด้ครับออกลูกออกเต้ามานี่ให้ว่าคักแหละครับ
ควายดูโอ้มันไม่จะควายตัวดอกควายมัน
หมอชาวบ้านก็สิติดตามผลงานของคุณพ่อเฮาล่ะครับซุ่มมาผสมใบนี่ว่าตัวใดสิจังกว่าไผครับลูกตัวใดสิเด็ดกว่าไผนี่ครับ
เฮ้ยไปเลย
นี่ครับถือว่าคักครับ พ่อใหญ่สีควายงาม
ว่าปีหน้าก็ได้50,000นั่นล่ะลูกมัน
นั่นเห็นบ่ คุณพ่อเฮานี่
ลูกตัวนี้ นั่น
ครับ
ตัวกูสูง
โอ้ให้ว่าขายชุปีต่อบ่ดิ
ลูกแม่นี่ขายทุกปีเดือนที่สองเนี่ยขายเดือนที่สองเนี่ยขาย
<laughs> โอ
ครับเดือน้ที่สองขายเดือนมันก็ออกเดือนธันวา
ครับ อันนี้หมอชาวบ้านใส่เข้าไปเลยได้อครับเด้ออีหยังก็พอ
ปีนี้มันออกเดือนธันวาว่า
ผมใส่ตัวใดนี่บักใดนี่
ฮะ
เบิ่มบ่
ผม
ตัวนี้เบิ่มพันล้านเลยครับเด้อใส่เข้าไปแล้วติดทองเรียบร้อยแล้วครับ
เขาให้10,000ได้ไหม
ให้100,000นั่นครับคุณพ่อว่าเขาให้10,000แล้วบ่ทันขายว่าซั่นว่า
ขายยังไงขายลูกมันก็ได้ปีละ50,000อยู่
<laughs> นั่นคุณพ่อว่าสิขายจะได้ขายลูกมันสิก็ได้ปีละ50,000ครับ เอาขายสองตัวได้เงินแสนตัวพอได้ไหมโอ้ผัดเบาอีกแล้วนั่น
ตอนนี้ออกมาลานมาได้ได้วะ
นี่คุณพ่อว่ากระดอกเบิ่ม
การก็ธรรมดาทับเป็น
ครับยังได้จำนั่นแม่นบ่พ่อ
นั่นดี
ใส่เบิ่มพันล้านแล้ว
6 เดือนก็ 4 เดือนกับท่านนั่น
ครับ คุณพ่อเฮาว่าคันใส่เบิ่มพันล้านสิจำได้แล้วว่า เก้าตัวได้เงินหลายปานไหนพ่อ
160,000ก็360,000
360,000ครับ <laughs> พี่กายขายเก้าตัวครับแม่นบ่พ่อ
ขายเก่า
ขายเก้าตัวได้เงิน360,000ครับเอาตั้งแต่ลูกสาวผมไปทำงานเบิดเดือนก็ได้เดือนละ15,000อย่างงั้นปีหนึ่งก็ถูกพ่อใหญ่สีขายว่าบ่ได้
ปีก้อนนี่ ขาย 5 ตัว6 4 ตัว
ครับ ป้าโถเราว่าเราขาย
ตัวนี้ละมันเอา
เก้าตัวครับได้เงิน
ไม่ออกไม่กินนี่
360,000แต่ก็ถือว่าบ่แม่นธรรมดาครับบ่แม่นธรรมดา
ไปขึ้นไปขึ้นไปยังมานอนตม
นั่นเราเรื่องสี่ละครับวิถีชีวิตของคุณพ่อเฮานี่เลี้ยงวัวควายเรานี่แหละครับนี่ บรรยากาศของเรานี่ให้ว่าคักครับ ไว้สีควายงาม
เฮ้ยเฮ้ย ไม่เอาข้อ
ข้างบ้านแฮดครับ หมอชาวบ้านก็จังซี่ละครับโอ้ ลูกทุ่งลูกทุ่งครับ มือนี่ ใส่กันอย่างเต็มที่แล้วครับกับคุณพ่อเฮานี่ให้ว่าปีนี้เรา หมอชาวบ้านมาใส่ให้เราแล้ว3 ตัวครับ เบิ่มพันล้าน2เจ้าสั้นหนึ่ง มื่อนี้คุณพ่อว่าอยากได้ไอ้ บิ๊กอุทัยครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับเด้อโอ้ครับครับบรรยากาศของคุณพ่อเฮา เอาหมอชาวบ้านกับหมอเจ๋วก็สิไปเตรียมตัวก่อนนะครับเด้อออกอาวุธให้คุณพ่อเฮาก่อน เอากลับเรียบร้อยแล้วครับมื้อนี้ <laughs> สู่กับคุณพ่อเฮาจนว่าโดนเติบครับมื้อนี้คุณพ่อเฮาเรียบร้อยแล้ว <laughs> เอากับนางเฮาก็เรียบร้อยแล้วครับมื้อนี้เนี่ยกับซ่องสมัยใหม่ของคุณพ่อเฮาครับใส่แบบนี้แหละครับนี่เอาไม้สองอันนี่กัดไว้แล้วก็เฮ็ดคือจังอัน คืออูนี่เนาะพ่อเนาะ เฮ็ดคืออูนี่ครับอันนี้คุณพ่อตัวนี้ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วเด้อครับเด้อ หมอชาวบ้านทำการผสมให้คุณพ่อเฮาเรียบร้อยแล้ว ปีละครับมื้อนี้ก็มาหาคุณพ่อ สีควายงามเฮาทั้งบ้านแหกปีละครับ เห็นว่าคุณพ่อนี่ให้โอกาสหมอชาวบ้านมาโดยตลอดละครับควายเฮาเราอยู่นี่เบิดอยู่นี่ปีนี้ให้ว่า หมอชาวบ้านมาใส่เบิดสุดตัวละครับ นี่ <laughs> ให้ว่าควายเรานี่ให้ว่าหลายครับ หมอชาวบ้านอันซุมโมนี่พาดรอบเบิดเลยครับซุมโมนี่เอาผสมเบิดเลยครับ โอ้ครับสวยงามมาก หมอชาวบ้านครับฝากพี่ฝากน้องครับ ช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับเด้อในเพจ หมอชาวบ้านหมอแจ๋วปากแดง วันอร่อยสไป.com ครับมื้อนี้ใส่ให้คุณพ่อเฮาเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> ตื่นอาโดดความไว้นั่นครับเรียบร้อยแล้วครับ กับหมอชาวบ้านเดินสายลุยต่อกันนะครับเด้อ